เดินปัญญาเฮาฮู้บ่ล่ะปัญญาคือหยัง ปฐมฌานก็คือฌานหนึ่งเนี่ยมันมีกำลังมันมีสติตั้งจักหน่อย เนาะมันก็เป็นกำลังหนึ่งเป็นกำลังที่จะเข้าสู่ความพ้นทุกข์ได้ ปัญญานี่คือปัญญาหยังปัญญานี่คือเห็นความบ่เที่ยงเด้ เห็นความบ่เที่ยง นะนี่เห็นหูเห็นตาเห็นจมูกเห็นกายเห็นใจเห็นว่าร่างกายนี่เป็นของเกิดดับ บ่แม่นร่างกายของเฮาที่โตตนเฮาที่แท้จริงก็มาพิสูจน์ ถูกให้ถูกด่าถูกสรรเสริญเยินย่อมันเจ็บมันป่วยมันไข้มันเป็นจังไดใจดวงนี้มันเป็นปกติบ่ นี่หูหนวกตามืดตามัวนี่มันเป็นจังไดยอมรับความจริงได้บ่นี่ต้องพิสูจน์จังซั่นเด้ กายนี้เป็นของเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาเพิ่นว่าอ่านดีๆในหนังสือนะเขาด่ามาคราวเดียวแล้วหน้าแดงห้วนๆอยู่นั่นบ่เป็นตาสติ นะเข้าใจบ่ต้องพิสูจน์เจ้าของอีกเข้าใจบ่มันก็เกิดได้หมดปัญญาน่ะฌาน 1ฌาน 2น่ะเนาะ ปฐมฌานฌาน 1ฌาน 2ฌาน 3นะฌาน 4ไปจังซี่นะก็เห็นได้เบิดเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่สิเข้าสู่ปัญญาได้หมดแต่ว่าปัญญาจริงๆเนี่ยคือปัญญาการมาเห็นการเกิดดับเด้ปัญญาอยู่หม้องไหนถ้าอยากง่ายๆบ่ยากดอก ให้ไปศึกษานะถ้าจะศึกษานะไปศึกษาตัวอริยสัจสี่ตัวทุกข์ เนาะนั่นล่ะปัญญามันอยู่ในคำว่าทุกข์ในอริยสัจนั่นแหละ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นแหละ นะในอริยมรรคมีองค์8นะในปฏิจจสมุปบาทนะแต่หลังๆเลยให้ไปศึกษาให้เอามาเปรียบเทียบเบิ่งทุกข์ในอริยสัจสี่ ทุกข์ในอริยสัจสี่ฟังได้ดีๆบ่แม่นยืมเงินบ่ได้ล่ะเป็นทุกข์เด้บ่มีเงินจ่ายอันนี้รายวันล่ะเป็นทุกข์เด้บ่แม่นนะเข้าใจบ่ทุกข์ในอริยสัจสี่เพิ่นว่านี่เป็นสิ่งหยังก็ช่างถ้ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปทนสภาพอยู่อย่างเดิมบ่ได้คือนิยามของทุกข์ มันเป็นทุกข์ของมันอยู่หั่นมันเป็นทุกข์สขัดมันเป็นทุกข์ฮ้องว่าทุกข์ทุกขสัจจะ ทุกข์คือความจริงที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่คือผ่า คือหูนี่หูดีๆจักหน่อยก็สิเป็นหูหนวกหูตึงไปตาดีๆจักหน่อยก็สิตาบอดตาจาวไปจังซี่แข้วเต็มปากจักหน่อยมันก็สิหลุดออกเบิดเด้นี่แหละ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะมันเป็นทุกข์ของมันอยู่ บาดนี้เฮ็ดไหนบัดนี้ทุกข์สมุทัยสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์เฮาก็มายึดเอาแข้วนี่ว่าเป็นของเฮาจักหน่อยมันก็สิหล่นออกเบิดปากทุกข์แล้วทุกข์จนฮอดมือตุยพู้นแล้ว บ่มีแนวยำเข้า เนี่ยเป็นจังซี่ เนาะประมาณนี้ เอาคงจะสมควรเก็บเวลาหรือยัง